เรื่องหัวใจอะไรยังไงครับมิก
ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบผมยังว่างอยู่ครับ
เออเหงา
มันว่างนานแล้วนะ
เออ
มันกำลังดีครับมันกำลังดีครับมันกำลังสนุกครับผม
กำลังดีกับงานกับเรื่องงาน
กำลังดีกับงานแล้วก็แบบ
มันมี มันมีสี่ห้องนี้ว่างทุกห้องไหมคะหรือยังไง
ตอนนี้ยังว่างทุกห้องเลยครับผมใช่ครับยังไม่มีใครเข้ามายืนหรือเข้ามาคุยเลยครับผมยังว่างอยู่
เออ
แวบๆไม่มีเข้ามาถูกจง
ไม่ยังก็เขาก็มีก็มันก็มีน่ารักมันก็มีแบบคนที่แบบเฮ้ยเขาน่ารักดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราน่าจะเป็นเราแหละที่เรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้เดินหน้าหรือว่ายังไม่ได้อะไรเพราะว่าเรายังรู้สึกว่าตอนนี้มันยัง happy กับการแบบทำงานการแบบเราอยากไปเที่ยวหรืออยากทำอะไรเราก็ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
สเปคมิกเป็นแบบไหน
เออ
สเปคผมอะครับผมเอาจริงๆผมแพ้ความขาว อย่างที่ทุกคนรู้ผมแบบ
<laughs> หรือว่าไปไหน
ผมชอบ ไม่ไม่ไม่ ผม ชอบมองขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าใครที่แบบคุยกับเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากันได้นะแค่นี้เราก็โอเคแล้วใช่
คลิกกัน แต่นะตอนนี้ยังไม่มี
ตอนนี้ยังครับยังครับยัง
ต้องเป็นคนในวงการไหมคะหรือว่า
ในหรือนอกก็ได้เลยครับผมไม่ได้
เออ
fix เลยครับ
เพื่อนๆหรือคนรู้จักเนี่ยไม่มีแนะนำอยากให้เราแบบ รู้จักกับใครสักคนหนึ่งเพื่อจะได้แบบว่าหายเครียดจากการทำงานอย่างนี้เปล่า
มีนะฮะ เขาก็มีนะฮะเขาก็มีแบบคนแนะนำหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราก็เลยบอกว่าเอ้ยตอนณตอนนี้โอเคเข้ามาคุยเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่า เดี๋ยวรอเราแบบเที่ยวให้มันเต็มที่ก่อนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราตรงนี้เราเต็มแล้วนะเราแบบโอเควันหนึ่งถ้าเราอยากคุยกับใครแล้วเดี๋ยวผมเดินหน้าเองไม่ต้องห่วงครับ
เออ เออ
แม่หนิงมีเชียร์ลูกชายไหมเชียร์แบบติดต่อใครแนะนำไหมคะ
มีแนะนำไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆพี่หนิงอ่ะห่วงนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับก็บอกคุยกับผมตลอดว่า เราทำงานไปก่อนเราแบบว่าเออเราอย่าพึ่งเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ผม
เออแต่ใจเราอยากมีไหมล่ะถ้าเอาจริงๆแล้วอะสำหรับเราอะ
ตอนนี้ก็ยังครับก็ยังไม่ขนาดนั้นครับ
อืม
ตอนนี้ยังสนุกกับการแบบตื่นเช้ามาแบบเอ้ยเราอยากไปเที่ยวไหนเราก็ไปได้เลยไม่ต้องแบบโทรหาอยู่ไหนขออนุญาตหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบฟรีสไตล์มากใช่
อืม คงไม่มีแฟนนานแล้วหัวใจเราจะด้านชาไหมคะ
ว้าย
ไม่หรอกครับเรา DM บ่อย
เฮ้ย
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อย่าเป็นเรื่องเหมือนที่สานะอย่าเป็นเอ้ยอย่าเป็นเรื่องเหมือนที่สานะพูดแบบเนี้ย DM จริงไหม
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเราก็แบบแซวอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
เออ เออเพราะว่าที่สาเขาก็ Tinder นะเออแต่เรา
จริงเหรอจริงเหรอ
DM จริงไหม
มีบ้างครับนิดหน่อยครับผม
เอ้ยอยากเจอมิก
ใช่ครับ
DM จัง
โอ้
เราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่ไม่ได้ข่าวไง
อ่า
เออ เออ
DM จริงๆหรือว่ามือลั่นคะหรือยังไง
ไม่ลั่นหรอกครับถ้าเราก็ตั้งใจแหละ
ตั้งใจ
แล้วเขาตอบมาว่า
มี
ไม่เราก็ไม่ได้ไปอะไรอย่างนั้นก็แบบว่า แบบเวลาเขาลงรูปหรืออะไรหรือแบบทานข้าวอะไรก็อุ้ยน่าทานจังเลยครับร้านไหนเราก็
โอ้
มีกดไลค์รัวๆไหมครับ
มีกดไลค์บ้าง
เออแล้ว feedback ยังไงบ้างครับอ่ะ
กดไลค์รัวๆคือรูปเดียวแล้วแบบย้ำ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 
ไม่ใช่กดไลค์หลายๆรูปไงให้เขารู้ว่าเราชอบไง
ไม่ต้องก็นี่ไงเรา DM แล้วเราก็โอเคแล้วไม่ต้องไปกดไลค์หรอก
เออ DM ง่ายกว่าเนอะเพราะว่าจะได้โต้ตอบกันเร็ว
ง่ายกว่า ใช่ครับผม
react เขาเป็นไงบ้างคะ react เขาเป็นไงบ้าง
ปกติครับเขาคุยปกติเลยครับไม่มีอะไร
ๆอืม <laughs> พี่ขออนุญาตถามเรื่องเครียดเลยกันมันมีข่าวอักษรย่อข่าวลือมาว่า
ครับ
ผู้จัดการคบกับเด็กในสังกัดตัวเองคนหลายๆคนมองว่าเป็นเรา
อืม อ๋อ
เรามีอะไรจะพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับ
ครับโดนโยงอีกแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปหลายรอบมากแล้วนะครับว่าแบบเรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็
ครับ
คราวที่แล้วผมก็เพิ่งพูดไปคือผมไม่อยากเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าผมไม่อยากพูดบ่อยเพราะว่าพูดบ่อยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับให้เวลามันตัดสินแต่ว่าผมแค่อยาก
อืมอืมอืม อืม
จะฝากถึงแบบหลายๆคนว่าแบบช่วยให้เกียรติคนที่แบบเขาไม่ได้อยู่ณจุดนี้จุดที่ผมยืนอยู่เพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมค่อนข้างแบบเข้าใจอะไรอะไรพวกนี้แต่ว่าอย่างเขาเนี่ยเขาทำงานสุจริตเขาแบบเขาก็ทำงานปกติเขาไม่ได้มายืนอยู่จุดนี้บางทีเนี่ยเขาเวลาโดนอะไรกระทบมากๆเนี่ยผมอยากให้แบบให้ช่วยให้เกียรติกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าข่าวนี้กระทบกระเทือนจิตใจตัวบิ๊กค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน
ตัวผมอะอย่างที่บอกว่าผมพอเข้าใจ
อืม
เพราะว่าเราอยู่ณจุดนี้มันอาจจะมีแบบโดนอะไรพวกนี้เราต้องเข้าใจเพราะเราเป็นศิลปินเราอยู่หน้าสื่ออะไรเงี้ยครับเราต้องเข้าใจได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคนที่เขาอยู่ข้างนอกเขาไม่ได้มาอยู่จุดนี้เนี่ยบางทีเขาแบบ เขาต้องมาโดนอะไรที่เขาไม่ได้เป็นนะครับ
ครับ
มันเพราะฉะนั้นก็อยากจะแบบให้เกียรติกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่พอได้พูดแล้วมันรู้สึกดีขึ้นไหมครับสำหรับตัวมิกเอง
สำหรับตัวผมมันก็ดีที่ผมได้เคลียร์แต่ตอนนี้ผมแบบผมพูดหลายรอบมากแล้วจนแบบผมรู้สึกว่า
อืม
การพูดหลายรอบอะมันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นหรอกครับเพราะมันก็จะต่อไปเรื่อยๆแต่ผมอยากจะแบบพูดครั้งเดียวแล้วก็ให้มันชัดเจนแล้วให้มันจบส่วนแบบอนาคตใครที่แบบเขาเปิดใจแล้วเขาก็แบบฟังแล้วก็รอดูใช้ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ผมก็ขอบคุณมากแล้วก็หลายๆคนที่แบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับ
มันจะส่งผลดีขึ้น เออ ได้
ส่วนตัวเราก็ยืนยันแล้วก็เคลียร์นะว่าไม่ใช่เราแน่นอน
ไอเดี๋ยว
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับผม
อยากจบเลย
ขอให้จบเรื่องนี้เนาะ
ยืนยันครับเคลียร์ตรงนี้เลยครับผม
เออ